สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษ
พฤษภหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ภ
สิบห้า พฤษภาคมจนถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
อ่าฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพฤษภบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ จะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
อือหือ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะคุณพฤกษ์เดือนนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน <laughs> เปิดมาเนี่ยเป็นเดือนพันธุอ่าพันธุเนี่ยมีดาวเกตเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยแสดงว่าตัวคุณเริ่มร้อนในเรื่องของของใหญ่แล้วคุณน้อย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่จัดมาแล้วเนี่ยนะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ อยากจะจัดอีกหรือตัวคุณเองมีความอยากจะจัดให้คนอื่นให้คนในครอบครัวให้แฟนหรือให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องให้อะไรก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเดือนนี้เหมือนไปดูไปส่องไปอะไรมาแล้วแหละอ่าหรือไม่หนำซ้ำคุณอาจจะรู้สึกว่าเอออยู่บ้านนาน
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากทำบ้าน
ค่ะ
อยากจัดห้องใหม่อยากปรับอยากเปลี่ยนอยากทาสีอยากนู่นฉันอยู่บ้านนานฉันทำนู่นทำนี่อ่า
ไหนๆก็อยู่แล้วเออ อันไหนมันไม่เข้าที่เข้าทางก็ทำไป
ทำปะหรืออะไรอย่างนี้อยากปรับเปลี่ยนอยากซ่อมอยากอะไรคือเราจะบอกว่าถ้ามันทำแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขอ่าสร้างรางวัลชีวิตให้กับตัวเองรู้สึกภูมิใจมากเลยเนี่ยฉันทาสีบ้านเองนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีที่ไม่เท่ากันก็ตาม
ค่ะ
<laughs> หรืออะไรต่างๆก็ทำเถอะค่ะทำแล้วรู้สึกว่าเราดี
หรือว่าจะเสียเงินกับตรงนี้ไปบ้างก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่าเพราะเราอย่างน้อยมันเป็นฝีมือเรามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าฉันคุยได้ว่าฉันทำเองหรืออะไรแบบนี้เป็นความสุขเล็กๆทำไปเถอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเรามาเริ่มกันในวันที่ห้าสิงหา ห้าสิงหาดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุนะแล้วเป็นมหาจักรไม่ทันและคุณอ้อยก่อนห้าสิงหาทำไปแล้วอืมก่อนห้าสิงหาน่ะทำไปแล้วพอดาวพุธเดินมาปุ๊บสัมพันธ์ปุตะอ่าสัมพันธ์ไปที่การเงินด้วยจะต้องเสียเงิน
ค่ะ <laughs> ทำอีก
ทำมากกว่าเดิมอีกค่ะอาจารย์ <laughs> เมื่อช่วงต้นเดือนทำนิดนึงรู้สึกว่าไม่โอเค
<chuckles>
พอดาวพุธเดินมาปุ๊บวันที่ห้ารื้อใหม่เลย
ตอนแรกแค่ทาสี ตอนหลังติดวอลเปเปอร์ทั้งหลังอะไรอย่างนี้
อืมรื้อใหม่หมดเลยค่ะอาจารย์หรือไม่ก็คือมีการจัดสวนทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็นะความสุขเล็กๆน้อยๆก็ทำเถอะหรืออยากจะปรับเปลี่ยนห้องอ่ามุมนี้มุมนั่นมุมนู้นหรือตั้งใจจะติดแอร์เพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะเราจะบอกว่ามันเป็นความสุขของเราเราก็ทำเถอะเพราะเราไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
<chuckles> อือฮึ ค่ะ อยากซ่อมอยากขยับขยายไม่ว่าจะรถไม่ว่าจะบ้านหรืออะไรที่มีผลกับชีวิตคุณเนี่ย
อืม อ่า
คุณอยากจะดูแลเพิ่มเติม
อืมอะไรประมาณนี้รู้สึกแบบนี้เลยนะแล้วพอมาวันที่สิบ สี่สิงหาดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะดาวประจำตัวคุณเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้ตำแหน่งนิดแสดงว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนมีอะไรที่ใหม่ๆอีกแล้วมีความคิดใหม่ๆอีกแล้วแต่เป็นนิดคือแบบอ่าที่บ้านไม่เห็นด้วยกับฉัน
อืม อืม
<laughs> ว่าฉันจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
หรือตัวคุณเองมีความอยากจะทำอะไรสักอย่างอยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างแล้วเหมือนมีคนไม่ค่อยอยากเห็นด้วยอืมให้คุณรออีกนิดนึงให้คุณรออีกนิดนึงเพราะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวที่บ้านหรือคนรอบข้างจะเห็นด้วยกับคุณในขณะเดียวกันเรื่องการงานเนี่ยนะในเวลานี้ถ้าคุณตั้งใจว่าเฮ้ยฉันเสนออะไรออกไปแล้วรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นด้วยกับฉันเลย
อืม อืม อือฮึ ค่ะ
ให้คุณรออีกนิดนึงค่ะรอวันนี้ค่ะสิบเจ็ดสิงหา
ค่ะ
สิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์ค่ะเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วเป็นเกษตร
ค่ะ
ตอนนี้แหละจังหวะดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกับดาวเกตแล้วมาอยู่ร่วมกับดาวอังคาร
ค่ะ
ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวประจำเรือนปัตตานีเพราะฉะนั้นในเวลานี้ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกได้ว่ามีการทับเรือนกันเนี่ยทำให้ตัวคุณเองมีความโชคดีในเรื่องของความคิดในเรื่องของไอเดียบางอย่างทำให้คนรอบข้างเริ่มมีความเห็นด้วยกับคุณอ่าส่งผลไปถึงเรื่องการงานส่งผลไปถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งใจจะทำ
ไอเดียที่มันผุดขึ้นมาตอนเมื่อต้นเดือน ตอนแรกไม่มีใครสนใจไม่มีใครเห็นด้วยตอนนี้พอเขาไปทำการบ้านทำอะไรมา
อืม อืม
เออมันดีนี่หว่า
ใช่
อ่าเริ่มเห็นความสำคัญละ
เพราะ เพราะเราถึงบอกว่าตอนนี้ให้รอจังหวะนิดนึงนะอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยความคิดของคุณทิ้งไปเลยไม่มีใครเห็นด้วยกับฉันเพราะเขาเป็นคนขี้น้อยใจคุณน้อยนะคุณพฤกษ์ของดิฉันเนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้น้อยใจที่สำคัญดื้อมากเวลาใครพูดอะไรก็จะไม่ค่อยฟังด้วยอืมแล้วพอมาวันที่ยี่สิบสามสิงหาค่ะ
อืม อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ดาวพุธเดินเข้ามาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตะดวงดีนะเนี่ยคุณเพราะเราจะบอกอย่างนี้ว่าดาวพุธเนี่ยมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนของข่าวดีด้วยแล้วสัมพันธ์กับการเงินฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าการเข้าของเงินคุณเนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่คุณริเริ่มมันจะมาจากสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณแบบเหมือนกับคิดมานานแล้วไม่ทำ
ค่ะ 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 อ่า
อืมในเวลานี้ถ้าคุณทำหรือถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับความคิดที่คุณเคยพักไว้เนี่ย
อืม
มันจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยกลับมาเดินดีอืมหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยการเงินคุณดีมาตลอดนะคุณพึกตั้งแต่ต้นปีมาดีมาตลอดทีนี้มันมาซบเซาอยู่ช่วงประมาณ
อ่าฮะ
สองสาม เดือนเพราะว่ารายจ่ายของคุณเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นอ่าพอมันมีเพิ่มมากขึ้นมันทำให้การเงินคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจ่ายมากกว่าเข้าแล้วตอนนี้พอมาถึงเดือนนี้ปุ๊บการเงินเริ่มมีรายรับดีขึ้นหลังวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสามสิงหา
อ่า อ่า
ยี่สิบสามสิงหารายรับของการเงินคุณเริ่มดีขึ้นฉะนั้นมันเหมือนยอดรายได้ของคุณเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้ว
อ่า
อืมนะคะ
มันเหมือนไอเดียของเขาที่เขามันผุดขึ้นมา พอเขาได้ขายไอเดียไป พอเขาได้โปรโมทไปประชาสัมพันธ์ไป โอ้โห เงินเข้าเลย
เงินเข้าเลยคุณอ้อยแล้วที่สำคัญเราจะบอกงี้ว่า
อืม
คุณพฤกษ์คนที่ทำงานประจำอยู่นะ
ค่ะ
ตอนที่ดาวพุธเข้ามาเป็นเกษตรช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาเหมือนตัวคุณน่ะอยากจะมีอาชีพที่สามที่สี่หลังจากที่มีอาชีพที่สองมาแล้วมันซบเซามาสักช่วงหนึ่ง
ค่ะ อืม อ่าฮะ อืม
ตอนนี้เหมือนผุดไอเดียแล้ว อาชีพที่สามที่สี่เริ่มมา
อ่า
แล้วมันส่งผลทำให้การเงินคุณกระเตื้องด้วยคือคุณไม่ใช่คนอยู่เฉยเลยคุณพฤกษ์คือคุณจะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา
อืม อ่าฮะ
อืมแล้วตอนนี้นะในเรื่องของการงานเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพฤหัสน่ะตอนนี้ยังทับเรือนอยู่ทีนี้การงานของคุณเนี่ยยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องขณะที่คนอื่นน่ะเขาว่างงานแต่ตัวคุณน่ะจะไม่ว่างเลยต้องใช้คำว่าไม่ว่างเลยนะเพราะดาวพฤหัสของคุณน่ะเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยแล้วสัมพันธ์กับตอนนี้กัมมะมรณะคือการงานของคุณน่ะมันอาจจะมีการแผ่วไปบ้างแต่มันจะกลับมาดีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อ่า
อืมแล้วในเรื่องความรักนะคะอาจารย์ความรักของคุณเนี่ยนะดาวอังคารเนี่ยไม่ไปไหนแน่นิ่งอยู่ในเรือนพันธุ
ค่ะ
แล้วดาวราหูที่ทับลักษณ์พระพี่เลี้ยงอย่างดิฉันเนี่ยนะที่ทับลักษณ์อยู่เนี่ย
<chuckles>
ส่งผลทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์
อืม
มีเสน่ห์มากๆแล้วเป็นคนของสังคมด้วยอืมเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่มีคู่อยู่อ่ะเหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะเริ่มที่จะแบบว่าไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องความรักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เหมือนมีแหมเหมือนมีคนเข้ามาเยอะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าฉันพุ่งตรงไปในเรื่องของแบบหน้าที่การงานแล้วก็การปรับเปลี่ยนอะไรที่บ้านซะมากกว่าไม่ได้มีเวลาโมเมนต์ตรงนั้นเลยสำหรับคนโสดอ่ะเราบอกเลยว่ามีคนเข้ามาเยอะด้วย
อ่า อือฮึ ค่ะ
อืมนะคะ
คือช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ไอเดียกระฉูด
อืม
เงินก็เข้า งานก็เข้า
อืม
ไม่มีเวลากับเรื่องความรักหรอกเพราะฉะนั้นแต่ไปถูกทางแล้วค่ะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
คือข้อดีของเขาก็คือว่าเขาปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่ โอเค เปลี่ยน
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นผลดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค เข็มทิศชีวิตแบบนี้ แผนที่ชีวิตแบบนี้ ก็จะมีบอกคุณทุกเดือนล่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะ สำหรับคนที่สั่งเข็มทิศดวงชะตาไว้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
และยังไม่ได้โทรคุย โทรดูดวงกับอาจารย์พิมพ์
อือหือ
เชิญเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วคนที่ยังไม่เคยสั่งซื้อหรือว่าเคยสั่งซื้อไปแล้ว แล้วอยากได้เข็มทิศชีวิตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพ์ด้วยนะคะ ภายในหนึ่งปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ